ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ครับ กราบเรียนขออนุญาตนะครับ หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง เกี่ยวกับพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่สถิตอยู่ณวัดหรือพระอารามในกรุงเทพมหานครนะครับ เห็นรูปนี้ก็คงจะคาดเดาบางท่านได้บางท่านไม่ได้นะครับ ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ ท่านนี้นะครับ ที่จะนำหยิบยกขึ้นมานำเสนอเนี่ยนะครับ เราทราบกันดีหรือรู้จักกันดีในนามของพระเทพสิทธินายกนะครับ หรือโดยทั่วไปนะครับ หรือทั่วไปในนามของหลวงปู่นาคโสภโณ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่นะครับ ก็ตั้งอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็คือตรงข้ามวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะครับ ในการเดินทางนะครับ ในการเดินทางไปวัดระฆังนะครับ จากฝั่งพระนครก็ต้องอาศัยเรือข้ามฟากนะครับ จากฝั่งท่าพระอาทิตย์นะครับ ต้องบอกงี้ ต้องบอกงี้ท่าลาดวรดิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่าลาดวรดิตนะครับ ก็เลยจากท่าพระจันทร์มานะครับ หรือตรงนั้นเขาเรียก ผมก็ไม่ค่อยได้แวะเวียนไปนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับท่าพระจันทร์นะครับ แต่ท่าพระอาทิตย์นี่ก็จะไปอยู่นู่นนะครับ เกือบถึงบางลำพูแล้วนะครับ เส้นทางวัดสังเวชนะครับ ตรงนั้นก็จะมีป้อมอยู่อีกป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมโบราณนะครับ ป้อมโบราณนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวที่จะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ของหลวงปู่นาคโสภโณนะครับ ผมคงไม่ไปอ้างอิงพึงถึงนะครับ หรือเป็นการบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวของพระพิมพ์พระสมเด็จนะครับ ที่เห็นนี่เนี่ยคือพิมพ์ทรงเทวดานะครับ จริงๆขององค์ท่านเนี่ยจะมีพิมพ์ทรงมากมายกว่านี้ นะครับ แต่ในขณะที่บางกลุ่มต้องเรียกงี้บางกลุ่มนะครับบางกลุ่มบางก้อนเขาเล่นกันนะฮะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะอยู่ในวงจำกัดนะครับ อยู่ในวงจำกัด แต่วันนี้ นะครับ พระพิมพ์ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานำเสนอก็คือ นะครับ พระปิดตาครับ พระปิดตาหรือพิมพ์พระควัมปตินะครับ มีความน่าสนใจนะครับ มีความน่าสนใจและก็มีข้อมูลที่ คลาดเคลื่อนกันเยอะนะครับ บางแห่งบางที่บางตำรา ก็บอกว่าจัดสร้างกันในปีพุทธศักราช 2500 นะครับ หรือกึ่งพุทธศตวรรษนะครับ ผมให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เพราะว่าพระพิมพ์พระปิดตาของหลวงปู่นาค นะครับ โสภโณวัดระฆังเนี่ยนะครับเขาเรียกกันนะครับ เรียกกันว่าพระปิดตาห้าสี นะครับ ภาพโดยรวมนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำ สีเหลือง สีแดงเมื่อกี้สีแดง นะครับ สีเหลืองและสีเขียว นะครับ เรื่องราว นะครับ การจัดสร้างของ พระพิมพ์พระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อผงพระพุทธคุณเนี่ยนะครับที่เป็นห้าสีเนี่ยก็ย่อมมีที่มาที่ไปนะครับ จริงแล้วผมมี paper นะครับ ที่ paper หรือสคริปต์ในการบอกกล่าวเล่าถึงเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ท่านถือว่าเป็นอันเตวาสีวิหาริกธรรมใน นะครับ ในองค์ นะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญหม่อมราชวงศ์เจริญ อิศรางกูร ณ อยุธยานะครับ เป็น อดีตเจ้าวาดในลำดับรองลงมานะครับ จากสมัย สมเด็จพระพุทธจารย์โตเจ้าคุณทัตนะครับ แล้วก็มาเนี่ยครับมาในยุคของสมเด็จพระโฆษาจารย์นะครับ หม่อมราชวงศ์เจริญอิศรางกูร ณ อยุธยานะครับ ก็ถือว่าเป็น generation ต่อมาในระดับที่3หรือที่4แล้ว นะครับ ผมก็ไม่ได้เรียงเคียงลำดับ เจ้าวาดของวัดระฆังโฆสิตารามไว้นะครับ ดังนั้นถือว่า มีความน่าสนใจเพราะว่าเป็นพระปิดตาในสายของวัดระฆัง นะครับในการจัดสร้างนะครับแต่ข้อมูลที่ผมบอกเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกว่าข้อมูล นะครับ มีความผิดพลาดก็บางท่านบอกว่าเป็นปีพุทธศักราช 2500 นะครับ แต่ลักษณะสภาพพิมพ์องค์ทรงพระเครื่องเนี่ยนะครับก็น่าจะยุคหลัง 2500 นะครับและโดยเฉพาะด้านหลังนะครับผมให้ดูด้านหลังนะครับ บางท่านไม่ได้อธิบายอธิบายไว้ผมก็ต้องไปเสริมข้อมูล องค์ยันตรงนี้นะครับองค์ยันตรงนี้นะครับเขาเรียกองค์ยันเพชรกับนะครับเพชรกับบางท่านไม่รู้จัก นะครับเป็นองค์ยันนะเพชรกับจริงๆตรงนี้เขาจะต้องมีพระอักขระ5 ตัว5 ตัวนะ5 ตัวครับ แล้วก็ด้านล่างนี้อีกหนึ่งพระอักขระ นะครับก็อิติมะเอาอุนะครับอิติมะเอาอุ ประมาณนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะเพราะว่าณเพชรกับนี่เป็นหน้าองค์ที่หรือตัวที่118ในตำราณ108นะครับก็ถือว่าเป็นองค์ยันนะที่เกินออกมานะครับเขาเรียงลำดับเกินออกมาก็ถือเอา ตำราของ อาจารย์เทพสาริกบุตรก็ได้นะครับที่รวบรวมเอาไว้นะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเขามีเป็นตัวหนังสือภาษาไทยกลับด้านด้วยคำว่าเสาห้าอยู่ตรงนี้ นะฮะเอาเดี๋ยวผมไล่เรียงเคียงองค์ที่ชัดเจนให้ดู นะครับ อันนี้ไม่ชัดเจนตามสภาพพระ นะครับตามสภาพพระที่ผมได้เก็บมานะครับเก็บศึกษามาอะไรมานะครับอ่ะ องค์นี้ก็พอเห็นหน่อยนะครับ องค์นี้พอได้อยู่นะครับองค์สีเหลือง ครับ นะครับ ก็เสาห้า นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่เห็นพื้นสีถ่ายรูปต่างกันก็หมายถึงว่า เก็บมาแต่ละครั้งได้มาแต่ละครั้งนะครับ ก็ได้มาครั้งหนึ่งก็เก็บบันทึกไว้แล้วก็ไล่เรียงเคียงลำดับลงกันมานะครับถ้าเป็นพื้นสีเดียวกันนี้ก็น่าจะได้มา พร้อมกันนะครับ สามองค์นี้น่าจะได้มาพร้อมกันนะครับ องค์ที่เป็นต้นแบบเนี่ยนะฮะองค์นี้ไม่สวย นะครับไม่สวยต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่สวยแต่ ทำให้เราสังเกตง่ายนะครับเรื่องพิมพ์ทรงเรื่องความลึกความชัด มือเนี่ยติดไม่สวยดังนั้นเนี่ยผมจะบอกประวัติพระองค์นี้ก็มีการคาบเกี่ยวประมาณว่า นะครับน่าจะสร้างปีพุทธศักราช 2512 ต้องบอกอย่างนี้นะครับปี 12 นะครับเพราะปีนั้นเนี่ยน่าจะมีวันเสาร์5ด้วยนะครับเสาร์5ก็คือวันที่5 เมษายนนะครับ5 เมษายน พุทธศักราช 2512 เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันเสาร์แต่พอดีนะครับไม่ใช่เป็นวันเสาร์ตัวผู้ นะครับหรือตัวเมียเป็นวันเสาร์ที่เสาร์ห้าจริงนะครับแต่ขึ้นแต่แรมนะต้องบอกอย่างนี้แรมสี่ค่ำ แรมสี่ค่ำเดือนห้านะครับก็เสียดายนะฮะถ้าวันนั้นเป็นวันแรม5ค่ำเดือน5นะครับก็ยังถือว่าเป็นวันเสาร์ตัวเมีย นะครับเสาร์ห้าตัวเมีย นะครับ ไล่เรียงเคียงลำดับและดูพิจารณาจากพิมพ์องค์พระด้วยนะฮะ และการจัดสร้างเนื้อหามวลสารโดยรวมแล้วก็น่าจะประมาณปีพุทธศักราช 2512 นะครับ นะฮะทีนี้จุดสังเกตบางท่านก็บอกว่าจุดสังเกตเนี่ยมันมีจุดสังเกตให้เรา พิจารณาเนื้อหามวลสารความคมชัดลึกของพิมพ์ทรง นะครับความคมชัดลึกของพิมพ์ทรงมือนิ้วนะครับ ที่แฝง ต้องบอกอย่างนี้ที่แฝงตำหนิ นะครับอ่ะองค์นี้ชัดอยู่ นะครับแฝงตำหนินะครับดูพิมพ์ทรงดูนิ้ว นะครับนิ้วเนี่ยเขาเรียกว่า กีบเขาเรียกเป็นอะไรวีกล้วย วีกล้วยดังมาท่านบอกเนี่ย เป็นการ ลำพัด นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่นะครับก็ดูสังเกตดูนิ้วนะครับ ดูที่นิ้วที่ขึ้นเป็นลำนะครับสำหรับองค์ที่ได้เห็นก็พิจารณาที่นิ้ว นะครับความคมชัดนะครับความลึกความร่องอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ดู ถามว่ามีของเก๊ไหม มีหลายท่านบอกว่ามี นะครับมีของเก๊จะเจอของเก๊กันนะครับแต่ <coughs> ผมหาในแบบให้ไม่ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นก็จะเห็นเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับที่ปรากฏอยู่ในองค์พระก็ให้สังเกตไว้ นะครับ ขนาดองค์พระนะครับขนาดองค์พระไม่ใช่พระองค์ใหญ่ นะครับ ก็ขนาดถือว่ากระทัดรัดนะครับ เหมาะนะครับเหมาะกับสตรีกับเด็กมากกว่า นะครับเหมาะกับสตรีกับเด็กมากกว่าเหมาะกับท่านบุรุษผู้ชายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดสร้างเนี่ยนะครับ ก่อนการมรณภาพของท่านในปี14นะครับในปีพุทธศักราช2514นะครับ ดังนั้นนะฮะในส่วนประวัติของ พระเทพสิทธินายกหรือหลวงปู่นาคโสภโณเนี่ยนะครับก็จึงมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าท่านไม่ใช่คนกรุงเทพมหานครนะครับแต่เป็นคนโคราชนะครับ ลูกย่าโมหลานคนโคราชนะครับ ใช้นามสกุลมะลึงสิทธินะครับ ก็ตามประวัติก็มีก็สามารถไปศึกษาได้ค้นคว้าได้นะครับ วันนี้เราถือว่าเราได้หยิบยกงาน นะครับที่จะไปไขว้รวมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะต้องไปมีไขว้รวมเกี่ยวกับ หลวงพ่อเชื้อหนูเพชรหรือพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรหรือ หลวงพ่อเชื้ออนุวชิโรภิกขุนะครับเพราะว่า น่าจะมีสายสัมพันธ์อยู่กับวัดสุทัศน์นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่า องค์อุปชานะครับองค์อุปชาของหลวงปู่นาคเนี่ยเขา บางตำราก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อแพรเป็นสังฆราชแพร นะครับสังฆราชแพรติสเทโวเป็น องค์อุปชาให้แล้วก็ สมเด็จพระโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญอิสระกุลณ อยุธยาเนี่ยเป็น พระกรรมวาจาหรือเป็นพระอนุสาวนาจารย์ให้นะครับ ก็ผมเพิ่มเติมให้นะฮะในด้านการจัดสร้างวัตถุมงคลต้องบอกอย่างนี้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของ หลวงปู่นาคโสภโณเนี่ยที่เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับ เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับต้องบอกอย่างนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันผมเลยไม่กล้าหยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับเพราะว่า ไม่ได้รวบรวมไว้เลยนะครับเพราะว่าผม จะอยู่ในสายของวัดสุทัศน์ซะมากกว่า นะครับแล้วอยู่ในฝั่งข้างฝั่งของหลวงปู่นาคในช่วงนั้นยุคนั้นเนี่ยนะครับผมได้เข้ามาเล่นหาศึกษาก็คือเป็น พระพิมพ์พระสมเด็จอนุสรณ์100 ปีและอนุสรณ์100 ปี108 ปี118 ปี นะครับหลังๆมานะครับก็เป็นเสาห้าเสาห้าก็2เสานะครับก็คือเสา5 ปี ปีพุทธศักราช2536 กับปีพุทธศักราช2539 นะครับนอกนั้นก็เราก็ไม่ได้เล่นหากันอย่างจริงจังนะครับก็มีแต่พระพิมพ์พระสมเด็จ พระปิตาต้องบอกงี้ว่ามีแต่พิมพ์พระปิตาเนี่ยที่ผมชอบเป็นส่วนตัวนะครับก็เลย มีโอกาส นะครับได้เก็บมานำเสนอผมมี paper นะครับมี paper ถามว่าทำไมมี paper เพราะผมเคยนำเรื่องราว ของ หลวงปู่นาคเนี่ยนะครับ ลงในนิตยสารพระเครื่องนะครับ นิตยสารพระเครื่องพระกูล นะครับ เนิ่นนานหลายปีมาแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นประวัตินะครับเนิ่นนานหลายปีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ นะครับให้ดูอ๋อสมัยเป็นพระธรรม นะครับสมัยที่เป็นพระธรรมทำ พระธรรมไตรโลกาครับ ก็จะมีประวัติมีเรื่องราวนะครับ บวชตั้งแต่เป็นสามเณรไหม นะครับผมก็จำไม่ได้ก็ลืมนะครับก็มาไล่ นะครับที่หลังประกอบมาก็ลองไปหาดูนะครับ อ๋อ เป็นเณรโคราชมาอ่ะครับ แล้วค่อยมา อุปสมบทอยู่ที่นะครับ อยู่ที่วัดระฆังนะครับ อ๋อแสดงว่ามีสองข้อมูลนะ ครับหนึ่งบอกว่าเป็นสมเด็จพระโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับอธิบดีสงฆ์วัดอรุณเป็นพระอุปัชฌาย์สมเด็จ พระวรรณรัตน์ดิษฐ์นะครับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์เนี่ยเป็นพระกรรมวาจารย์นะครับแล้วก็พระธรรมโฆษาจารย์ แพรติสเทโวเป็นวัดสุทัศน์เป็น พระอนุสาวนาจารย์นะครับอีกข้อมูลหนึ่ง อีกหนึ่งข้อมูลหนึ่งก็บอกว่า นะครับอีกหนึ่งข้อมูลมาว่าเป็น พระธรรมกิตินาคอ๋อได้รับนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกข้อมูลไปในครั้งแรกนะฮะว่าเป็น นะครับ กระแสหนึ่งก็บอกว่าเป็น <coughs> สังฆราชแพรนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ก็ลองไปสืบค้นดูนะครับ ประวัติของพระองค์ท่านนะครับพระเทพสิทธินายกก็ถือว่าเป็น นะครับองค์ที่ ต่อเนื่องเชื่อมโยงของศาสตร์วิชาของสำนักวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ต่อมาก็เป็น หลังจากนั้นก็น่าเป็นเจ้าคุณ ผัน เจ้าคุณผันเจ้าคุณเที่ยงนะครับ ก็แล้วผมก็ไม่ได้ตามว่าองค์ต่อมาหลังจากเจ้าคุณเที่ยงท่านถึงการมรณภาพไปแล้วเป็นองค์ไหนนะครับ ก็วันนี้ นะครับ ก็ได้ศึกษาพระพิมพ์สมเด็จพระพิมพ์พระปิตานะครับของสำนักวัดระฆังโฆสิตารามจัดสร้าง โดยหรือในนามของพระเทพสิทธินายกนะครับ หรือหลวงปู่นาคโสภโณนะครับเดี๋ยวผมจะลืมข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูล นะครับเพราะว่าผมจัดเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไล่เรียงเคียงดับเพราะว่าจะมี ยุคสมัยของหลวงปู่นาคเนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องกับ หลวงปู่บุญโสภโณเหมือนกันนะครับวัดทุ่งเหียนนะครับเพราะว่าหลวงปู่บุญเนี่ยท่านก็มาเป็นลูกศิษย์ของสมัย หลวงปู่นาคเนี่ยแหละครับแล้วก็จัดสร้างสมเด็จเอาไว้บรรจุกู่ไว้สมเด็จบุญยฤทธิ์ นะครับกับพระพิมพ์ยอดขุนพลมั้ง นะครับ ถือว่าเป็นการยึดโยงถึงกันได้นะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวก็ในลำดับต่อไป เดี๋ยวจะให้ได้ศึกษานะครับงั้น นะครับ ศึกษาสังเกตไว้ให้ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกจุดให้ดู นะครับ เรื่อง พิมพ์ทรงนะครับ ก็ดูสภาพนะครับ มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยอย่าเพิ่งไปเพ่งเล็งเจาะลงเฉพาะองค์ที่สวยนะครับ พอเห็นองค์ไม่สวยแล้วจะไปตีเขาเก๊ก็ไม่ได้นะครับ ดูเนื้อหามวลสารประกอบไปด้วยนะครับ ดูความคมชัดของเส้นขนมจีนนะครับ ที่เป็นเส้นองค์ยันณเพชรกับนะครับณเพชรกัดองค์นี้ให้ดูด้วยนะครับ ก็ สรุปผมให้สรุปให้ว่า น่าจะเป็นการจัดสร้างในปี พุทธศักราช 2512 นะครับ มากกว่าเป็นปีพุทธศักราช 2500 นะครับพอดูจากพิมพ์ทรงดูจากอะไรแล้วเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นหลังจาก กึ่งพุทธศตวรรษลงมาแล้วนะครับกึ่งพุทธกาลมาแล้วนะครับ วันนี้ก็นะครับคงจะประมาณนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทดลองเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ